รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็อยากจะทำให้อีกหนึ่งเวทีของคนไทยคือนางสาวไทยเนี่ยมีความแข็งแรงได้โชว์อัตลักษณ์หรือว่าลักษณะหรือคุณสมบัติของตัวเองให้ชัดเจนที่สุด แล้วก็คิดว่าแน่นอนค่ะในยุคของ ที พี เอ็น ทำนะคะ เราก็จะเพิ่มเติมคือความสนุก ความความแซ่บอะไม่รู้จะใช้ว่าอะไรอะมันต้องสนุกอะใช่ไหมคะ ก็คงจะมีกิจกรรมอะไรหลากหลายเพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ
การกลับมาครั้งนี้เหมือนการพลิกโฉมวงการนางงามด้วย
อ๋อ ค่ะก็คิดว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะพลิกโฉมนางสาวไทยเนี่ยคือหลายๆคนพี่ปุ้ยก็อ่านจากความเห็นของแฟนๆเยอะนะคะแล้วก็อ่านความคิดเห็นจากกูรูต่างๆหลายๆท่านเราก็คงจะในยุคสมัยนี้ทุกอย่างมันรวดเร็วฉับไวแล้วมันเป็นมิติที่มันเชื่อมโยงต่อถึงกันได้อย่างรวดเร็วที่สุดเนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนบริบทของเวทีเนี่ยให้มันกล้าแกร่งยิ่งขึ้นต้องใช้คำนี้คือ
นางสาวไทยยุค ที พี เอ็นคุณสมบัติต้องเป็นยังไงแม่ปุ้ย
ใช่ก็ก็ ต้องไม่เอิงเอยอ่ะมีหลายคนบอกพี่ปุ้ย จะดูเหรอเอิงเอยนะพี่ก็ไม่เห็นว่ามันไม่รู้นะคืออันเนี้ยพอพี่ดูมาก็ไม่เอิงเอยอะค่ะแต่ว่าในยุคของ ที พี เอ็น เนี่ย นางสาวไทยจะต้องมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นเพราะสิ่งหนึ่งที่เราดีใจก็คือว่า นางสาวไทยของเราจะต้องไปเป็นทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมและไม่ว่าการท่องเที่ยวไทยจะไปรถโชว์ที่ไหนทั่วโลกนางสาวไทยคนนี้แหละค่ะจะต้องตะเวนไปเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อไปประกาศทรัพยากรที่มีคุณค่าทางการท่องเที่ยวของเราให้กับชาวโลกรู้แล้วก็เชิญชวนชาวโลกมาเที่ยวที่บ้านของเราค่ะ
รูปแบบคอนเซ็ปต์อะครับมันช่วงนี้ยังมีโควิดด้วย
ค่ะก็เราก็วางไว้ <laughs> คือเหนื่อยมากนะคะดูเหมือนจะดีแล้วโควิดพันใหม่มาอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับไปทบทวนในมาตรการเดิมค่ะว่าเราจะมีการระวังหรือป้องป้องกันยังไงแน่นอนค่ะเอาเริ่มตั้งแต่ผู้เข้าประกวดเลยทีมงานไม่ต้องห่วงนะคะทีมงานพี่ปุ้ยทุกคนจะต้องฉีดวัคซีนวันนี้เราวางไว้ว่าต้องสามเข็มค่ะ ปีที่แล้วเอ่อซีซั่นที่แล้วนะคะเราวางไว้ที่สองเข็มปีนี้อย่างน้อยต้องสามเข็มแล้วก็นางงามด้วยเช่นกันค่ะ
บนเวทีบอกว่านางสาวไทยปีนี้เป็นห้องแดงไม่ใช่ห้องดำ
เป็นห้องแดงไม่ใช่ห้องดำนะคะเดี๋ยวเอ่ออุบไว้ก่อนค่ะแต่ละจะบอกเลยว่า
คือยังไง
มันจะกลายเป็นตำนานเลยแหละ ถ้าพูดถึงห้องแดงปั๊บ นึกถึงนางสาวไทยแล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันทำไมต้องเรียกมันว่าห้องแดงค่ะ
ปุ้ยได้วางแผนสำรองไว้ไหมคะเพราะว่าปีก่อนหน้านี้ก็จะมีการจัดรูปแบบเรียลลิตี้ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สำหรับเราล่ะครับได้มีการวางแผนไว้สอง
ก็วางแผนไว้นะคะแต่ใจพี่ปุ้ยคิดว่าการจัดออนไลน์เนี่ยก็ต้องถามพวกเราอะชอบไหมล่ะ <laughs> สั่นหัวดิกๆก็คือมันก็ ความสนุกหรือการลุ้นระทึกเนี่ยมันอาจจะน้อยลงไปมันไม่เหมือนเราไปดูกันแบบจะจะดูแล้วก็จัดจริงถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะนั่งดูทีวีแต่ถ้าเราจัดในบรรยากาศจริงๆคนเชียร์จริงๆนางงามเขาก็สนุกคนดูก็สนุกถึงแม้เราจะนั่งดูทางบ้านก็ตามถูกไหมคะมันไม่เหมือนกับเป็นการ tape record ซะโดยทีเดียวเพราะฉะนั้นยังไงพี่ปุ้ยก็ต้องหาวิธีที่จะจัดให้ได้อะค่ะ
อ๋อโอเคแล้วกำหนดการนะครับเห็น มีกำหนดการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ให้กับน้องๆได้เตรียมตัว
เริ่มใช่พรุ่งนี้น้องๆสาวงามทั้งหลายนะคะ เตรียมตัวหย่อนใบสมัครได้ ยี่สิบห้า ปุ๊บออนไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมี Google Form ให้แล้วก็สมัครเข้ามา เดี๋ยวจะแจ้งในทางเพจของ เอ่อ Miss Thailand Organization ค่ะ
แม่ครับหลายๆคนสงสัยว่าตอนนี้สรุปจะต้องมีการถ่ายทอดสดทางทีวีสรุปว่าลงในช่องไหนอะไรกันยังไงกันแน่
มีถ่ายทอดทางทีวีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศอย่างเป็นทางการภายในไม่กี่วันนี้แหละค่ะ ว่าจะดูได้ที่ช่องไหนค่ะ เป็นช่องฟรีทีวีนะคะ ก็ได้ดูแน่นอนค่ะ
พูดถึงการเอาอแมนด้าเข้ามามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเวทีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการเชื่อมโยงของบุคลากรใน ที พี เอ็น เพราะว่าอแมนด้าผ่านศึกอะไรมาเยอะ จากคนที่แรกๆเลยที่เธอมาประกวดก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าพูดไม่เก่งบุคลิกไม่ดีนู่นนี่นั่น แต่วันนี้อแมนด้าได้ ฝึกฝนตัวเองแล้วก็ได้จัดการกับตัวเองจนกระทั่งขึ้นมายืนหนึ่งในเรื่องของ performance และการพูดการจาการ speech เพราะฉะนั้นอแมนด้าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าเวลาเธอไปต่างประเทศเธอเจออะไร และเธอมีการพัฒนาตัวเองผลักดันตัวเองอย่างไรให้มาถึงณจุดจุดนี้ค่ะ
หากหากหากมันมีดราม่าเกิดขึ้นในอนาคตอะแม่แบบเช่นทำไมถึงไม่เอาพี่อ่ารุ่นพี่ของนางสาวไทยมา
อ๋อ อันนั้นไม่มีดราม่าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่บุ๋มปนัดดานะคะพี่เอ๋สาวินีปการนัง พี่ๆท่านอื่น อย่างวันนี้ นางสาวไทยปีที่แล้วของเราก็เป็นลูกบ้าน ที พี เอ็น น้องเมย์ น้องเมย์รับงานไว้นานแล้ว อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สามารถจะมาร่วมงานได้ เด็กๆเหล่านี้ล่ะค่ะ หรือรุ่นพี่ๆผู้ใหญ่นี่แหละค่ะ จะเข้ามาปรากฏเป็นทีม อดีตนางสาวไทยที่จะมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับน้องๆที่เข้าประกวด เราเก็บตัวเหลือ ยี่สิบห้า คนนะคะ อย่างพี่ๆหลายคนวันนี้ที่เรานั่งประชุมกันช่วงเช้าเนี่ย ก็จะมาบอกเล่าว่าทำอย่างไร เธอถึงจะเป็นนางสาวไทยที่ very strong อันนี้ไม่ไม่มีดราม่าแน่นอนค่ะ เพราะว่า
มันหมายความว่าหน้าหน้าฝรั่งประกวดนางสาวไทยได้ไหมคะ
ได้สิคะ ถือสัญชาติไทยหรือเปล่า มีบัตรประชาชนหรือเปล่า เราเป็นคนไทยค่ะ จะหน้าฝรั่งหน้าแขกหน้าอะไร ถ้าเรามีสัญชาติไทยเราเป็นคนไทยหมดค่ะ
ขึ้นชื่อว่าแม่ปุ้ยครับกับเวทีนางสาวไทยจะมีการส่งออกเวทีโลก
ก็จริงๆแล้วเรามีคุยไว้ในเวทีใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าบอกเลยค่ะว่าปี สองพันยี่สิบสอง หลายๆเวทีก็ยังไม่จัดค่ะ และยิ่งตอนนี้มันยิ่งชัดเจนมากๆนะคะ หลายๆประเทศทางยุโรปได้ทยอยกันล็อกดาวน์ปิดประเทศแล้วค่ะ ก็ด้วยเรื่องของโควิดนะคะ แต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราก็มีแผนอยู่แล้วที่จะต้องอ่าส่งออกแน่นอนค่ะ
แต่แม่ไม่กลัวใช่ไหมครับเพราะแม่กำหนดวันไว้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดมันมีเหตุการณ์ฉุกละหุกอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือถามว่ากลัวไหมไม่กลัว แต่ว่ากังวลไหมกังวลนะคะ เพราะว่าเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็น external control หรือว่าเป็นปัจจัยภายนอกที่เราคุมมันไม่ได้ วิธีการอย่างเดียวคือเราตั้งสติแล้วเตรียมวางแผนรองรับมันว่า ถ้ากรณีอย่างนี้มันจะมีการเลื่อนไหมมีการหดเข้าหดออก หรือต้องป้องกันยังไง นั่นก็คืออยู่ในแผนการรองรับที่เราคิดเตรียมไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะแม่
ก็สัญญาสามปีไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆครั้งละสามปีสามปีค่ะ
เอ็ม ยู ที ก็ไม่ทิ้งใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยไม่ทิ้งค่ะ ไม่ทิ้งนะคะแล้วใครจะรู้ค่ะอนาคตมันก็อาจจะมีขึ้นมาเพิ่มเติม เหนื่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมเวทีเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่จำกัดเรื่องเรื่องเอ่ออายุสูงอะค่ะแล้วเรื่องอายุล่ะ
เรื่องอายุนะคะของนางสาวไทยก็คงจะอยู่ในเกณฑ์เหมือนเดิมนะคะก็สิบแปดปีต่ำกว่าสิบแปดมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ถึงยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เห็นว่าส่วนสูงด้วยก็ไม่
ค่ะ ส่วนสูงก็ไม่จำกัดค่ะเพราะตอนนี้พี่ปุ้ยมองว่าจะสูงจะเล็กลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ real size beauty ค่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกค่ะ ค่ะ
เอาแม่แม่ชวนไหมครับกับน้องๆที่ตอนนี้แบบว่าเขายังไม่รู้ตัวเองเผื่อเขาจะแบบมาเวทีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็บอกว่าไม่มีใครรู้จักตัวเราเองมากกว่าตัวเรานะคะ การปรึกษาหารือคนอื่นเนี่ยทำได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราต้องถามหัวใจตัวเองค่ะว่าเราจะมายืนจุดนี้ไหม เราจะมาในจุดที่มีสปอตไลท์ส่องแสงมาอยู่ในจุดที่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงเป็น voice ให้กับผู้คนได้มากมาย ถ้าเราคิดว่าใจเราพร้อม ร่างกายพร้อมสมัครเข้ามาค่ะ
อย่างปีนี้แม่แม่มุ่งที่การศึกษาทำไมทำไมถึงเลือกจุดนี้ล่ะครับ
ค่ะ เพราะว่ามองว่านางสาวไทยเนี่ยต้องมาขับเคลื่อนอะไรสักอย่าง เราไม่อยากจะทำโครงการอะไรมากมายค่ะ เน้นเรื่องเดียวเลยค่ะว่า คุณจะมีส่วนยังไงอะมาช่วยกันผลักดันเรื่องเป็นกระบอกเสียงด้านการศึกษารวมถึงช่วยกันรณรงค์หาทุนสนับสนุนน้องๆในท้องถิ่นทุรกันดารที่เขาขาดตกบกพร่องในเรื่องของอุปกรณ์การเรียน หรือแม้กระทั่งการ อยากจะสร้างโรงเรียน อยากจะมีโรงเรียนในที่ไหนที่มันอยู่แสนไกลเนี่ยก็จะอยู่ในพันธกิจที่เราจะต้องทำ ค่ะ
อย่างอย่างเวทีนู้นเราเรามีการแบบเลือกนางงามที่แบบมาจากหลายอาชีพอย่างเวทีนี้ล่ะครับ
เวทีนี้เราก็ไม่จำกัดค่ะ เพราะว่านางสาวไทยอย่างที่บอกนะคะ ส่วนสูงอาชีพนะคะ รูปพรรณสันฐานเนี่ยมาเถอะค่ะ ขอให้มาด้วยความเชื่อมั่นมาด้วยความมั่นใจและมาพร้อมด้วยหัวใจจริงๆ ไม่งั้นเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนของ ที พี เอ็น ถ้าคุณไม่ ไม่ตั้งมั่นจริงๆอ่ะมันไม่รอด
พี่ปุ้ยครับแล้วเคยผ่านเวทีการประกวดอื่นๆก็สามารถมาลงที่นี่ได้
ค่ะ โอ้ได้ค่ะพี่ปุ้ยไม่ปิดกั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนยินดีหมดอย่างที่บอกนะคะทุกเวทีล้วนแต่มีคุณค่าแล้วก็มีบริบทเป็นของตัวเองเราก็ยินดีต้อนรับหมดค่ะ
แล้วเห็นว่าผู้ชนะจะต้องออกงานต่างประเทศอย่างเงี้ยคือในเรื่องของภาษาเนี่ยสามารถ
ยังไงก็ต้องมีบ้างเนาะเราเป็นทูตท่องเที่ยวอะสมมุติเราไปจัดรถโชว์ที่ต่างประเทศเนี่ยยังไงเราต้องพบปะผู้คนนะคะอันนี้เดินทางเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องมีบ้างพื้นฐานภาษาเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็อยากจะเป็น อุทาหรณ์หรือว่าเป็นเป็นข้อแนะนำให้กับน้องๆนะคะว่าภาษาฝึกได้เชื่อพี่ปุ้ยค่ะฝึกได้ฝึกพูดฝึกอ่านนะคะขวนขวายรับรองคุณเก่งแน่นอนไม่ต้องไปเรียนต่างประเทศต่างประเทศเลยทั้งนั้นค่ะมันฝึกได้จริงๆอันนี้พูดจากประสบการณ์ของตัวเองของคนใกล้ตัวนะคะ
ฝากถึงสาวๆเตรียม
อ่าเข้ามาเลยนะคะสาวๆ เข้ามารับรองว่าคุณจะไม่เสียใจแน่นอนกับความฝันที่คุณได้ติดตาม แล้วก็มาร่วมกันเอ่อลงเวที Miss Thailand หรือว่านางสาวไทย ใครจะได้เป็นนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ Miss Thailand สองพันยี่สิบสอง สมัครนะคะ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า ธันวาถึง ห้า มกราค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ